วัสดีครับ ร้านไชยชนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องซีลแก้วครับผม ซึ่งส่วนมากก็นิยมกันซีลแก้วชาไข่มุกอะไรอย่างนี้นะเราจะมีทั้งหมด สาม รุ่นนะฮะตอนนี้นะฮะเพิ่งนำเข้ามาเนี่ยสามรุ่นนะผมเริ่มรุ่นที่ถูกที่สุดก่อนนะฮะ รุ่นนี้เป็น auto auto เป็นยังไง auto ก็คือ เราวางแก้วเราผลักเข้าไป มันซีลแก้วให้เลย แล้วหมุนฟิล์มให้ด้วย เรียกว่า auto นี่คือ auto ก็คือไม่ต้องทำอะไร ดึงออกมาเอาแก้ววางแล้วผลักเข้าไปปุ๊บ มันก็ซีลแก้วให้ นี่คือ auto นะแล้ว body เป็นเหล็กสีสีเหลืองนะฮะ อ่านี่คือตัวถูกของเรานะครับผม ตัวที่สอง เหมือนกับตัวนี้ เพียงแต่เปลี่ยนตัวขาตรงนี้เป็นสแตนเลสทั้งตัว เป็น auto เหมือนกันแต่เป็นเลสทั้งตัว แล้วก็เพิ่มฟังก์ชันตัวนับแก้วให้ มีตัวนับแก้วตัวนู้นไม่มีนะฮะ ตัวนี้มีตัวนับแก้วให้ ว่าวันนี้คุณลูกค้าขายไปกี่แก้วแล้วนะที่แตกต่าง ความรูปแบบการวางเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าเป็น auto เหมือนกันก็คือดึงดึงฐานมาวางแก้วปึ๊บผลักเข้าไป มันซีลให้มันหมุนฟิล์มให้นะฮะนี่เป็น auto นะ body สแตนเลสทั้งตัว อันนั้นเป็นอันเมื่อกี้เป็นเขาเรียกเราเรียกว่า body เหล็กพ่นสี อันนี้ body สแตนเลสทั้งตัวนะครับ ตัวที่สองนะฮะตัวที่อ่าแล้วก็ตัวที่สาม super auto หมายความว่า super auto ก็คือว่าเวลาเราทำงานเนี่ยเรากดปุ๊บเนี่ยไอตัวเนี้ยมันจะเลื่อนออกมาเอง พอเราวางแก้วปุ๊บมันก็จะเลื่อนเข้าไปเอง แล้วมันจะซีลให้ พอซีลเสร็จมันก็เลื่อนออกมาเอง คือไม่ต้องทำอะไรมีหน้าที่วางแก้วอย่างเดียว พอกดแล้วถาดจะเลื่อนออกมาเลยนะฮะ super auto อันนี้มีรุ่นเดียวคือมีรุ่นเลสทั้งตัวอย่างเดียว มีทั้งตัวนับแก้วนะฮะ แล้วก็แผงกดปุ่มข้างหน้าเนี่ยก็เป็นกดหมดเลยไม่มีหมุนเลย การตั้งอุณหภูมิเป็นกดหมดนะฮะครับเราเรียกว่า super auto นะฮะจะมีด้วยกัน สาม รุ่น ทุกรุ่นจะซีลแก้วได้ สาม ขนาดนะฮะนี่คือแถมให้ตัวใหญ่สุด ใหญ่สุดอยู่ที่ฐาน แล้วก็มีตัวกลางตัวเล็กนะฮะสามวง มีแถมอีก สอง วง ซีลได้ สาม ขนาดนะครับผมทุกรุ่นแถมเหมือนกันหมดฮะราคาเอ่อราคาไม่เท่ากันแต่ว่าของแถมเนี่ยได้เหมือนกันหมด แล้วก็ความแตกต่างก็คืออยู่ที่ body นะฮะอยู่ที่เราจะเลือกใช้ว่าเราจะใช้ auto หรือจะใช้ super auto นะฮะลูกค้าสนใจก็ติดต่อเข้าไปในเพจของร้านไชยชนะได้เลยครับ ถามแอดมินเรื่องราคานะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ